Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
รมรวินคลินิกจัดงาน Grand Opening New Presenter 2025 มิ้นท์ รัญชน์รวี ตัวแทนคนรุ่นใหม่สวยทุกมิติ กรุงเทพมหานคร Romrawin Clinic พลิกโฉมวงการความงามด้วยการจัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ ประจำปี 2025 ในวันอังคารที่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้น 1 โซนแฟชั่นฮอลล์ในเวลา 16.00 ถึง 17.30 น. งานนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงฐานิสร ธรรมลิขิตกุล แพทย์เจ้าของและผู้อำนวยการและมาดามจอยขวัญฤทัย ดำรงวัฒนโภคิน กรรมการผู้จัดการผู้บริหารของ Romrawin Clinic เข้าร่วมงานพร้อมเปิดเผยแนวคิดการรักษาผิวพรรณใบหน้ารูปร่างแบบองค์รวมและแนวทางการพัฒนาในวงการความงาม รวมทั้งการบริการเพื่อให้การดูแลลูกค้ามีคุณภาพและมาตรฐานที่สูงขึ้น ภายในงานมีเหล่าดาราเซเลบสื่อมวลชนรวมทั้งผู้ใช้บริการของ Romrawin Clinic แนนชลิตาเฟื่องอารมณ์ บีธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์ฮันนี่พัฒสอนบุญยเกียรติ จอยชนทิชานวมสุคน คุณออนลัคนาเดมอน คุณนันทนภัสศรีนพรัตนกุล คุณบาสนิติสว่างวัฒนอภัยบลอา คุณเมษาวันวิไลเตชะสมบูรณ์ คุณพันภักยดาชุติดนัยกุล คุณกีตาปอดิยอยาเกี่ยวข้องตลอดจนเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ร่วมฉลองงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ มิ้นท์ รัญชน์รวีเอื้อกูลวราวัฒน์กันอย่างคับคั่งซึ่ง มิ้นท์เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่กล้าก้าวข้ามขีดจำกัดด้านความงามและการดูแลตัวเอง มิ้นท์พร้อมจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีความงามที่ล้ำสมัย พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวความงามและแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองอย่างครบทุกมิติ ทั้งจากภายในและภายนอกทำให้ผู้ที่มีความสนใจในความงามสามารถเข้าถึงแนวคิดและเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างใกล้ชิด โปรแกรม Lifting Select เสริมสร้างความงามในทุกมิติหนึ่งในไฮไลท์ของงาน คือการนำเสนอโปรแกรม Lifting Select ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ผิวผ่าน 3 framework ที่ทันสมัยและตอบโจทย์ความงามของคนยุคใหม่ ดังนี้ Frame Selection เทคโนโลยีที่ช่วยยกโครงหน้าและฟื้นฟูความเยาว์วัยของผิวด้วยการวิเคราะห์โครงสร้างใบหน้าอย่างละเอียด ทำให้ผิวดูเต่งตึงและมีความสมดุลในรูปทรง Light and Shadow เทคนิคการจัดการแสงเงาที่ช่วยสร้างมิติให้กับใบหน้า ผู้เข้าร่วมงานจะได้สัมผัสกับการปรับแต่งแสงเงาเพื่อเน้นความสวยตามธรรมชาติของแต่ละบุคคล Conceal Selection ระบบซูมใกล้ที่ช่วยเก็บรายละเอียดงานผิวอย่างแม่นยำ ผู้ใช้บริการจะมั่นใจในทุกมุมมองแม้ในระยะใกล้ เน้นความเรียบเนียนและความประณีตในแต่ละขั้นตอนโปรแกรม Lifting Select นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาผิวพรรณที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการยกกระชับใบหน้า ลดเลือนริ้วรอย หรือปรับปรุงความเรียบเนียนของผิว ด้วยเทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและปลอดภัยทำให้ Romrawin Clinic กลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีความงามระดับประเทศ มุ่งเน้นเรื่องการดูแลผิวเนื่องจากการมีผิวที่ดีถือเป็นปราการสำคัญในการก้าวข้ามผ่านความท้าทายทางด้านความงามในทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิวฝ้ากระหรือความหย่อนคล้อยเพราะ Romrawin Clinic เชื่อว่าผิวที่แข็งแรงคือชัยชนะเหนือกาลเวลาปิดท้ายบรรยากาศกับความฟินจากศิลปิน ดาราและบรรดาเซเลบกับ big surprise ที่ Romrawin Clinic ได้จัดให้กับผู้เข้าร่วมงานโดยเชิญคู่ partner ที่กำลังได้รับความนิยม ตา อูแอนออฟโรด มาร่วมแสดงโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้สนุก สุดฟินเต็มไปด้วยเสียงกรี๊ด และความประทับใจกันทั่วหน้า Romrawin Clinic สถาบันความงามที่ยังคงยึดมั่นในการยกระดับมาตรฐานการให้บริการด้านความงามและผิวพรรณผ่านการใช้เทคโนโลยีมาตรฐานระดับโลกที่ได้รับการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน โดยแพทย์ผู้มีประสบการณ์ทีมงานมืออาชีพ มาเป็นระยะเวลามากกว่า 20 ปีทำให้บริการที่ Romrawin Clinic เป็นที่ยอมรับและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั่วประเทศ และยังมีสาขาทั่วประเทศถึง 28 สาขาครอบคลุมทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดเช่นเชียงใหม่ ขอนแก่น ภูเก็ตผ่านแนวคิดใหม่ที่จะทำให้ทุกคนสวย อ่อนเยาว์ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอย่าง Young to the Future ในรูปแบบ For the Better You Romrawin Clinic Romrawin Clinic X มิ้นท์ รัญชน์รวี Young to the Future Young to the Future for the Better You มิ้นท์ รัญชน์รวี
ก็จะเป็นลม
อ่ะล่าสุดเพิ่งจบ
แฟนมีตที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะหลายคนฟิน
แฟนมีไป
ค่ะ
มาก
สนุกค่ะ สนุกก็อย่างที่บอกว่าเป็น fan meet ครั้งแรกที่เป็นแบบคู่ด้วยแบบเราแบบเดี่ยวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นบรรยากาศใหม่ๆแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่แบบโอกาสน้อยมากๆที่แบบได้เจอแบบนี้ก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ
หวานมาก
ซีนหวานมากนะคุณภรรยา
ก็มีหลายอารมณ์ค่ะมีหลาย feel ละกัน
ตั้งใจเสิร์ฟนะ
<laughs> เราไม่ได้ตั้งใจเสิร์ฟแต่ว่ามันก็เป็นแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรหลายๆแบบที่ไม่เคยเห็น
นานไหมเตรียมงานนานไหมสำหรับ
เป็นไงบ้าง
fan meeting ครั้งนี้
กับการโชว์ต่าง
จริงๆก็ สักพักเลยค่ะแล้วก็เราเหมือนเรารับท่ามาจากทางช่องทางแบบพี่แดนเซอร์แล้วเราก็มาเรียนกันเองด้วยเพราะว่ายังแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ๆอย่างพี่มีช่วย train ไหมคะท่าเต้น
ก็ train เยอะค่ะอย่างที่บอกก็คือแบบเหยียบเท้าไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
หรอ
เออ
ใช่ความอดทนเขาดีมากค่ะ
เออแล้วขอโทษเขาไหม
ขอโทษ <laughs> แต่ว่าจริงๆแบบเหมือนเขาน่าจะชินแล้วอะเพราะเวลาเต้นกับหนูทีไรก็จะโดนแบบไม่ศอกก็แบบเข่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขอโทษเขาเรียก เออจริงๆงานครั้งนี้แฟนเขาบอกว่าเป็น fan meeting ที่หวานแล้วก็ฟินมาก
แต่ชุดนี้เหรอ
ก็ตาม <laughs> ที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ความทรงจำแล้วก็บรรยากาศดีๆกลับไป
เออ ตามความรู้สึกเราหวานแค่ไหน
สำหรับมิ้นมันก็เป็นแบบ จริงๆมันก็แบบเป็นมิตรภาพแล้วเราก็แบบเป็น feel อย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึง feel อย่างนั้นคือหมายถึงเราแบบทำงานร่วมกันแล้วเราแบบเชื่อใจกันไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเล่นกันก็เลยแบบสบายใจแล้วก็ทางโชว์ก็คือแบบก็เป็นโชว์อย่างที่ทุกคนเห็น
ค่ะ อืม
ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ไหนเหรอคะจริงๆชอบทุกโชว์แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงเป็นเพลงฟ้าที่โชว์กันเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบ
ค่ะ
ประกอบของละครของพวกเราด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับที่แบบ
อา
รู้จักจากเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันเป็นเพลงที่เขา ร้องเขาแต่งเนาะแล้วเขาก็
ใช่ค่ะ
เราก็ร้องกับเขาด้วย
ใช่ก็เป็น feel แบบเหมือนได้ย้อนกลับไปในตอนที่แบบละคร
มันก็เลย
on
เออ
เออ
อินมากใช่ไหม
ก็ <chuckles> ก็โอเคค่ะ
เออ
เอออ่ะแฟนๆหลายคนก็บอกอยากให้แบบมีโอกาสจัดอีกไหมอยากมีอีกอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอก
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าเราก็แบบว่า
อยาก
ถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วย
เขาบอก
เออ
คุณค่าเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้น
อาจารย์ดีค่ะ
ทั้งหวานอะไรอย่างงี้
อาจารย์ดี
อ๋อ
เออ
ก็คือเขา train เราหมดเลยเหรอ
ก็ train มีแบบคุณครูด้วยที่คอยสอนค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็หลังจากแบบเหมือนไล่รับท่ามาความเป๊ะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนช่วย train อีก
อ่า
เขาบอกว่าลดน้ำตาลรถบรรทุกน้ำตาลคว่ำมา
<laughs> จริงไหม
กลางงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ไม่จริงไปดูด้วยหรือเปล่าคะ
เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่ก็หวานอยู
จริงเหรอ
่
มันปฏิเสธไม่ได้นะลูก
ได้อยู่เหรอคะ ค่ะ
อ่ะ
เอาจริงหนูเขินไหมเพราะคนดูก็เขินแทน
หลายคนก็เออเขินแทน
เออจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันการแสดงหรือเรื่องจริงคะ
เอ้ย
ว้าย
แบบ
ถามจริงว่าเขินไหมหนูเขินมากเพราะว่าวันนั้นพี่บูมพี่สาวอะค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ปั่นมาก
เอ
เออ
ชงมาก
ปั่นยังไงปั่นพี่สาวอ่ะปั่น
อ
ก็แบบชงแบบเข้าชงอะไรอย่างเงี้ยแซว
ยังไง แสดงเขาก็ชอบปะสิ
ๆก็
เขาเชียร์
เขาก็เชียร์สิ
เขาเชียร์
ซึ่งเราก็คอยตามเนาะ
ขา
ไอ้จริง
ไม่นะ
เออ
ทำไมเสียงสูงแล้วคะ
ค่ะ เสียง
เอาจริง
ไอ้จริงอยากจริงหลายคนบอกว่าอยากให้แบบคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงอะไรอย่างงี้
ปกติ
เออ
อ๋อเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
อาจจะ
แล้วท่ามกลางเสียง
มันมีโอกาสไหมคะเออหลายคนลุ้นเยอะอ่ะ
เออ
ลุ้นเสียงเชียร์ด้วย
คือตอนนี้แบบ เนี่ยเดี๋ยวตอบเป็นแบบดาราอีกแล้ว
อ่ะลองตอบ
ได้เลย
เป็นดารา
แบบดารามาดู
ก็ดูเป็นดาราตอบได้เลยลูก
เราเป็นดารา
ก็คือจริงๆตอนนี้ก็แบบโฟกัส
อ่
อ่
งาน
า
า
แล้วตอบแบบมิ้นท์ล่ะ
ถ้าตอบสไตล์เราล่ะ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยัง
เออ
เออแต่อนาคตไม่แน่
อนาคตเรื่องของอนาคตอาจจะแบบคือเราไม่สามารถแบบโฟกัสไม่ใช่โฟกัสสิเราไม่สามารถ
เออ
control ได้ว่าแบบจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ดี
เออ จริง จริงๆพีเขามาแบบหยอดหยอดจีบจีบไหมคะ
ก็ไม่นะคะจริงๆเขาเป็นคนแบบเนี้ยแบบจริงๆอย่างที่หนูบอกเขาเป็นคนสุภาพแล้วเขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ดูแลเราดีมาก
ดูแลดีดูแลดี
สุภาพให้เกียรติหล่อ
เออแต่สเปคเราก็หมดเลยนะ
ความสามารถพร้อม
เออ มันเป๊ะอะ
ก็มีค่ะก็มี
เออ
จริงแสดงว่าพีคคือสเปคเราเลย
โอ้ จริงๆหนูไม่มีสเปคแต่ว่าเป็น
แม่
เออ
คนค่ะ
อ่ะลองตอบแบบมิ้นท์สิลูก
ถ้าไม่ใช่ถ้าตัดความเป็น
ดาราอีกแล้วเหรอ
ดาราออกเนี้ยเออ มันตรงไหมคะ
อย่าง
มีตรงกับไม่ตรงอ๋อมี
ก็มีตรงมีตรง
อ่ะมีข้อไหนบ้างข้อไหนที่ตรงกับเรา
ตรง
ชอบคนสูงไหมคะ
เออ
ชอบคนทำสีผมล่าสุดไหมคะ
อ่ะจริงๆข้อไหน
อุ้ย อะไรคะ
ข้อไหนบ้างที่ตรงกับเราวะแบบสเปคเราเลย
โอ้ยพูดได้เหรอ
พูดได้เลย
ได้
พูดเลย
ลองพูด
พวกพี่ไม่ฟ้องใครหรอก
เออไม่มีคนฟังอ่ะพูด
ไม่ชอบคนที่แบบอ่านเป็นสุภาพบุรุษ
เออ ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ข้ออื่นไหมคะหล่อสูง
เรื่องรูปลักษณ์ไม่ค่อยแบบว่าไม่ได้เป็นสเปคตายตัวแต่ก็อยากได้คนที่แบบรักครอบครัว เป็นสุภาพบุรุษค่ะแล้วก็แบบ นั่นแหละดูแลเราได้
อุ้ยก็ตรงหมดเลยนะ
เออแล้วพี่
เออ
แต่ดูมันใช่
เราว่าตรงหมดเลยนะ
แต่ว่ายังไม่ใช่แบบหมายถึงว่าณเวลานี้
แล้วพี่เขาผ่านกี่ข้อคะ
ผ่านหมดเลย
ไม่รู้ไม่ได้นับค่ะ
ถ้าเป็น
นับไม่ถ้วนเหรอ
ไม่ใช่
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
แล้ว status ตอนนี้ผมเป็นอะไรลูกเป็นอะไรกันดีคะ
เป็นอะไรกันเหรอคะเป็นเพื่อนค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แค่ ชงอีกแล้ว
คิดว่ามันจะมีโอกาสพัฒนาไหมถ้าเกิดความคิดของเรา
ตอนนี้คือตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือเราโฟกัสเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องงานใช่
แล้วเวลา
แต่เราค่อนข้างคุยกับเขาบ่อย
ถามว่าคุยบ่อยไหมถ้ามีงานก็คุยไม่คุยบ้าง
ก็เคยมีว่าฝันดีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไม่ได้คุยเรื่องงาน
แล้วชอบไหมเวลาพี่ๆมาถามมาแบบว่ามาเชียร์มาแซวอะไรอย่างเงี้ย
มันไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
จริงแฟนคลับเชียร์มันเขินไหมคะ
ก็เขินค่ะก็แบบ
feel แบบ feel อย่างเงี้ย
อันเขาเรียกว่าอะไรมัน จั๊กจี้เหรอ
มันมีแบบเหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้อง
จริงมันคล้อยตามไหมมันเคลิ้มตามไหม
ไม่เราก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับค่ะที่เขาแบบเอ็นดู
มันมีแอบคิดจริงบ้างไหมลูก
เราเคยมีคิดไหมว่า หรือจะใช่อะไรอย่างงี้
ยังค่ะยัง
น้องมีสติมาก
แต่ว่าใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหงา
ไม่เหงามีคุณแม่คุณพ่อ
เรามีเพื่อนหรือยังคะ
มีเพื่อนไปเดทวันวาเลนไทน์หรือยัง
ไปหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้ plan กับเพื่อนค่ะ
ว่างไหมวันวาเลนไทน์
หนูเหรอคะตอนนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
แล้วถ้าพี่เขามาขอแบบว่าเฮ้ยกินข้าวไหมวันวาเลนไทน์
ผล
สมมุติ
ยังไม่มี
แล้วเพื่อนจะส่งดอกกุหลาบให้กันไหม
เฮ้ยหรือว่าช็อกโกแลตนะ
ชอบพี่สองคนมาก ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
จริงๆถ้าเกิดเขาจีบจริงเราพร้อมเปิดใจไหมคะ
ก็ต้องรอให้จีบก่อน
อันนี้คือฝากบอก
เปล่า พูดลอย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีแบบว่าโมเมนต์นั้นเนาะโอเคอาจจะจีบแบบไม่จีบป้า
ยังๆไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
พี่รอนะ พี่รอ
พี่รอ
เออ
รอมาพูดกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ